ไอโอ๊ตเลยเปิดคอทิ้งไว้ดิ
ใช่ อันนี้อึ้งอยู่ข้างๆไมค์เลยวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็มาเปิดเสียงอึ่งอ่างฟัง
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
มันจะโดนยิงกันวะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาจาก บริษัทประกันเชิญยิ้มครับผม รับประกันไหมฮะ เฮ้ย
Please, please, do not push.
ประกันกันไหม เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาไอ้เขียวเป็นแบ็คแล้วก็หักหลังมันทีหลัง
ใครมันใจร้ายฆ่าอเล็กเกมสุดท้ายด้วยวะเนี่ย ยิงไรเดนหน่อยไรเดนเป็นนกพิราบไรเดนเป็นนกพิราบ อยากจามอะช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดี
ไอ้เหี้ยหมวดอึ่งอ่างหมวดอึ่งอ่างนี่กูขอร้อง
ไอ้เหี้ยบ้านใครเลี้ยงวะเนี่ยโหล
อ่างแม่งดังมากไอ้สัตว์
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
บ้านใครฝนตก
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ย แล้วเสียงดังกว่าคนพูดอีกนะ
ตอนแรกก็ไม่ได้ยิน ไอ้ที่เคเคบอกกูได้ยินเมื่อกี้เต็มๆเลย
ผมได้ยินมาตลอดทั้ง stream เลยพี่อ๋อ อ๋อ
ผมมา ใครบอกเป็นแคนาเดียนนะเมื่อกี้นี้ ใครบอกอ๋อโอเค
ไอโอ๊ตเลยเปิดคอทิ้งไว้เปิดคอทิ้งไว้
เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ปิดไมค์ไว้นึงเดี๋ยวจะขอถามหน่อยนึง กินข้าวยังครับผม
ยังครับ
ไม่ใช่ให้อึงตอบดิโอ้โห เฮ้ยใครเป็นฆาตกรวะ ใช่อันนี้อึ้งอยู่ข้างๆไมค์เลยวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็มาเปิดเสียงอึ่งอ่างฟัง
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
งั้นผมถามบ้างแล้วกัน กินข้าวกับอะไรวันนี้กินข้าวกับอะไร
เหี้ยกูขำว่ะ
เดี๋ยวทุกคนเงียบก่อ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 น
ดี
พี่ขวดถามใหม่
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้อึ่ง ปาร์ตี้อึ่งชโย
กินข้าวกับอะไรวันนี้
กินข้าวกับไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยที่ร้องอยู่เนี่ย
โดนจับย่างไปแล้วไอ้เหี้ย
อึ่งชโยดิ มึงเอามาทำอึ่งชโยดิ เหมือนกูไม่ได้คุยกับโอ๊ตเหมือนกูคุยกับอึ่งอ่าง
ครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอาเป็นว่า
อึ่งอ่างจากฆาตกรเลยเนี่ย
เห็นพี่ไรเดนโดนรถชนตาย
ผมมีข้อมูลครับจากนายอึ่งเมื่อกี้นายอึ่งได้ให้ข้อมูลผมว่า อ๋อ
มีหน้าพี่มีพยานเป็นฝูงเลย ไอตัวสีน้ำตาลเปิดคอดิ
แล้วแม่งมีจริง เอางี้แล้วกันผมสามารถพูดได้เลยว่าใครก็ตามที่ได้ยินเสียงอึ่งอ่างเมื่อกี้เป็นผู้บริสุทธิ์หมดเลย
เราได้ฆาตกรจากเสียงอึ่งอ่างเลยเนี่ย
ใช่ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงอึ่งอ่างเมื่อกี้เป็นผู้บริสุทธิ์หมดเลย ซึ่งมีพี่จอยมีผมมีคัมซี่มีไอโอ๊ตตัวเสียงอึ่ง แล้วก็มีพี่บอด
เดี๋ยว
ขวดด้วย
แต่ว่าใครอะฆ่าเคลอสไม่รู้นะเพราะว่าเคลอสอะอยู่ตรงข้างบนอะ
มีหน้าโหวตมีหน้าเลยไปมีหน้าเป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในเสียงอึ่งอ่าง
โอเคโหวตตามเสียงอึ่งอ่าง
อ๋อ
โดโด้นี่ยิ้มหวานเลยนะ
เอ้าเฮ้ยหัวกันจริงเหรอ
โอ้จริงแล้วตายจริงแล้วฆาตกรไง
แล้วไม่ได้ฆ่า
อ๋อเป็นโดโด้ เอ้า
เอ้าได้ไงอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ได้ไงอ่ะ
มันเป็นคนสุดท้าย มันเป็นคนสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้ราดน้ำมัน
ไอ้เหี้ยอึ่งอ่างไอ้สัส อึ่งอ่าง
หลายเหตุการณ์จัดเลยคลิปเนี้ย หลายเหตุการณ์มาก
โคตรกาวอ่ะไม่ไหวว่ะ
มึงยังไม่หยุดร้องอีกเหรอ